สวัสดีครับสบายดีวันนี้ก็พบกับช่องเริ่ม
เอาอยู่ได้สู
BAO LEUM Channel นะครับ
ไอ้ได้มวย
วันนี้
บ่เกรงใจนะ
BAO LEUM พามาไอ้พากันมากินชอยจุ๊ครับพี่น้องอยู่ที่ฮานแม่ยายมวยคือเก่า
นี่ยังเมื่อบ้านเมื่อซองไปดินน้ำกันได้
กับทีมงานคือเก่าพี่น้องนี่ตอนนี้ผมเป็นรถเขาเองเด้อนี่เด้อ
ไอ้บ่มีเงิน
<laughs> ถ้าเขามีรถแบบนี้ครับก็บ่บ่กินชอยจุ๊นะแหมนี่ทีมงานที่กินชอยจุ๊พี่น้องนี่เดินมาแล้วผมชอยจุ๊พี่น้องชอยจุ๊มา
ไปจูเย็นดื้อ
เย็นเย็นเย็น
เอาออกนี่
โอ้นอนอยู่โอ้
บ่มี บ่มีบวงเนาะ
มาครับพี่น้องมา
หรือไม่ดี
ชอยจุ๊กันเด้อแซ่บๆวันหยุดช่วงวันหยุดคือ
ทำไม
บ่มีบ่วงบ่
เก่า มา
เอาบ่วงเลย
ยกบ่วง
โอ้ยสดเสือตกเลย
เปลี่ยนกันอยู่คนเอาเอายกถ้วยสดเอา
นี่พี่น้องทีมงานเนาะนี่
เดี๋ยวไปยืมแล้วไหม
เอาไว้เบิ่งที่ระลึกทีมงานกินชอยจุ๊เนาะมาลองมือกันเลยพี่น้อง
มาเหมือน
ชอยจุ๊ชอยจุ๊พี่น้องชอยจุ๊นี่ตับหวานใส่เนาะโอ้
แจกข้าว
เอาเลยเอาเลย
ตัวหัวเกม
เราเฮานะเราข้าวใส่ละปอกเลย
มานี่มานี่
เออปูเลย
เอาจอยเย็นเอาไปผมจอยเย็นไป
สามัคคีกันพี่น้องสามัคคีกัน
ตัวนี้แล้ว
นี่
อ้าว เชื่อดี
ทีมงานคนลาวเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้อพี่น้องนี่
นี่เซฟ
ตอนนั้นเซฟมือหนึ่งพุ่นเซฟกระทะทองแดง
ผมเป็นดอกเซฟกว่าตาเด็กมันเมื่อย
<laughs> กระทะทองแดงใครแน่เนาะนี่อันนี้เซียนเซียน
คนละกิน
นักกินเหล้าขาวได้นี่
มันต้องใส่
พุ่น
มันแสบท้อง
ไข่จนบาดมือแล้วบัดนี้เอ้านี่จวดจวดไปจะได้เสียป้อมแซ่บ่นั่นยกโผแล้ว
ทานอยู่บ่
โอ้ยทำไมสิจ่าอ๋อ
โอ้ทีมนี้เนาะ
เดี๋ยวคนกินเราอะ
เอามาคอยกินเรากัน
เดี๋ยวกินดาวยังดาวหงหรือดาวขาว
เฮ้ย
มาข้าวกันละ
อะไร นี่
หืม
ให้บักเดิมเฮา
เด้อเด้อเด้อ มันกินเลย ไปสี่ไร
บักเดิม
เบื้องนี้จะเอาเพิ่ม
เขาบ่กิน
มีแต่สามคนครับ
อ้ายมาใส่อีก
ใส่หน่อยเพราะอืม
เต็มโลดเต็มโลด
หวานแต่
นั่นแหละ
เออ
โพนโพนโพนสามัคคีกันวันหยุดพี่น้องอืมเอาเบิ้งคำแซ่บๆเบิ้ง
ดีนะ
ต้มถ้วยเดียวคือมันนะพังนั้นน่ะ
เดี๋ยวแต่สูมือสั่นมือยาวบอกไปยืมถ้วยเราไปเอาจาน
เจอกันที่เพิ่นกับจบมาพี่
ฮะ
นี่ปลาสิเดียวหัวตับ
เบิ้งนักกินอยู่ผม
บัดแล้วก่อนเลยชี้
อืม
โอ้
สำครึ่งหนึงก่อนจังสิส่งให้ยินบ่ลืม
ฮะ
สำครึ่งหนึงก่อนบ่แล้วสิส่งให้
โอเคโอเคชอยจุ๊
เมาเขาสิย่างไป
มาหมอนี่จะเข้ากล้องได้มั้ยนี่
หมูมันดึงไว้บ่บ่ายหูจักคนไทยได้
สวัสดีเต้
เมื่อยบ่เห็นหน้า สวัสดีพี่น้องกองไป
เออ
โอ้ย วันนี้มากินยังวะซอยจุ
เออ
เออ
แบบบาบัวไหลวะ
ยังไง หาสวย
ฮะ
ฮะ
ซอยจุแบบบาบัวไหลวะ
เออซอยจุแบบว่าเบาบ่ได้เด้อครับ
เออว่าเออ
ของผมก็คือกัน
ใส่เบิ้งวิธีกินได้ซอยจุเบิ้งห่อเบิ้ง
อ้าววิธีกินบ่โอ้ย
เออบอกมา
ผมมีวิธีกินก่อนเนาะ
เออมา
แป๊บนึงพี่
ผักสลัดมันห่อง่ายกว่ากัน
อืม
เออเนาะแม่นนะเว้ย
ข้าวโบใส่ข่อยซื้อแล้วซองมัดพุ่นแสดงว่าอยู่ในหานแหละ
แล้วแต่คนมักเด้อมักคือคอยกับแบบนี้โลด
ลุกลุกเนี่ยน่ะ ซื้อซื้ออยู่ใส่
ว่ามัน
เออ
นอนเลยเนาะ
มันห่อได้น้อยนะแบบว่ามันบ่ขังน้ำเจียวไว้
มาข้าวกินผู้เดียวยังเบิด
ข่อยซื้อแล้วผักสลัดซองมัดพุ่น
อันนี้
บ่ได้เบิ่งคัก
นี่บ่แม่นบาโซ่เลยเนี่ยแตงไม่กินคือกันได้นี่กินหนูได้นี่นั่นน่ะ
แดงๆกันวะ
ผักก็ห่อนะ
นี่วะ
เออ
อย่ารอสู้ <laughs> อย่ารอ
แสดงว่าระบุใส่
โอ้ยเนี่ย
สู้มึงกินได้ดิสู้นี่วะ
ไอ้แตงมันงามซื่อ
เออมา เดี๋ยวไอโซจัดการ เอาสุกน้ำดิบน้ำบ่นี่ปนกันบ่
สู้น้ำดีมน้ำเลย
โอ้
มันจังครับ
เอาเลยได้เนาะ
คือว่าเอาต้มน้ำใส่
อ้าวต้มอะไร
<laughs>
เอาพริกน้ำอีก
เออพริกน้ำอีกโอ้
เอาเป็นเม็ดเลย
นี่ เป็นไม่เลยบ่เอา
อ่า
มา มาเบิ่งพี่น้อง
กูจะคนเมื่อก่อนอยู่แล้วเอามาคำใหญ่แต่ว่า
สายจวดสายจวด อืมเอาเลยเลยนะคำใหญ่บ่ยังดอกบ่มีปัญหา
เรื่องเด้อหนักเจอมาดิ
เออมา
อยากเอาคนเมื่อก่อน
นี่
เอาเข้าเมื่อนะเด้อ
มา
น้ำหมอ
เออ คนกันเองหนุ่มเมืองโค้งเออเออเออแต่โจพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ เออซอยจุซอยจุ
มาเอ้ย <laughs> มีเป็กบ่ เป็กอยู่หั่นเด้
หอดหรือเปล่าวะ
ได้หลังพ่อไอ้ตี
ตั้งอยู่ เออฮอดใจได้
ยัง
อืม
บ่
ฮอดใจได้นี่
หนังก็คนเนี้ย อ่าเรื่องนี้ ป๊อป
อ้าวบางนั่นจะยินได้ไหมล่ะ
ยังไม่ครับ
อืมมีแต่คนโสดเด้อ
มามามา
นี่ มาโอ
อืม้เรื่อง
ย เป็กอีกขาเสือขาเสือ
อืมครับแล้ว
เออ
ขาเสียหรือขาเชื้อ
มี
ขาเสือ
มีมีแต่เชฟกระทะท้องแดงเนี่ยเด้อเป็น พ่อลูกพ่อเมีย
น้องนั่นโสดเบิดบ่
เออ
โสดเบิดบ่แท้นี่โอ้
โดนเบิดนอกจากนั้น
เจ็ดแปดคนโสดเด้อมีแต่ผู้หล่อๆเด้อนะ นี่เสื้อขาวหล่อสุดน่ะสองคนโอ้
โอ้
เสื้อขาวเสื้อแดงนี่มีแต่ผู้หล่อๆได้ดิ
เสือแดงดีเบอร์นี่มีเมียแล้วเป็นเชฟกระทะท้องแดง
เออ ผู้บ่าวเมืองโคงผู้บ่าวสารวัน ปากเซสารวันบ่ อยู่นี่นี่
จำปาสัก
อืมจำปาสักอันเดียวกันสารวัน
มันอันเดียวอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
สารวัน แขวงแขวงสารวันเมืองสารวัน
ปากเซ่กับจำปาสักก็
เออปากเซ
ปักที่จำปาสัก
เออ ปากเซอยู่ไส
จำปาสัก
จำปาสักอยู่ไส
จำปาสักอยู่พุ่นวัดผู้
เอาแล้ว
เอามาครับพี่น้องซอยจุ จวด
<laughs> ก็พี่ดึกกันเล่น
อา
น่ะมีอะไร
อืม
มีเกี่ยวคนน่ะ
คนละฟิว
ข้าเสือ
ที่เขาต้องใส่
โอเค
ว้า
ผมก่อนอะไรเถอะ น่าจะมีก้อนอะไร
ต้มต้มต้ม
เมาหัวเมาขาง เมาข้างยายกินหน่อย
แน่นอน
บ่ข้ามดอก
บุกกลางมันกินหมูวะ
ล่าสุดกินบูเบิร์ด
เบิดเครื่องนึงอ่ะ
คนเก็บ เออเบิดครึ่งหนึ่งเนาะ
เครื่องหนึ่ง
ยังเหลือหลายเนี่ยแบ่งครึ่ง
ได้
แบ่งครึ่ง
ได้ครึ่งนึง
โอ้ หลายโพด สองสามโล
บ่
เนื้อ
สามสองโลจับเก้าร้อยออก
สาม สามพันเดิม
อันนั้นสองสามโลเกือบ
สามพันเดิมนะเขาบ่ค่อยมักอยู่แล้วสามพัน
เกือบห้าโล
มันบ่แม่นแนว
ตัวนี้มันคักอยู่แล้วตัวนี้
สามพันเดิมเขาใช้ลาบเลือดนะ
ล่าสุดอุ้ยไปกินได้เรืออาญะ
ให้เจ้ายินเอาใส่เลยหอดตัวแล้วว่า
ไป เปลี่ยนเมนูไหม
บอกประมาณจำ
ล่าสุด ชอยจุ๊ กลายเป็นแจ่วสมมันนี่
เดี๋ยว ตอนเช้ามากเลยว่ะมื้ออื่นเนี่ย ตอนเช้ามาบ่
สาวใส่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มันยังบ่เรียกคำหลอกกูอยู่บ่
เก้าแปดหมื่นหมื่นเก้าเก้าหมื่นคุณ
ชอยจุ๊ ชอยจุ๊กลายเป็น
จิ้มจุ่ม
สินจุ่มมันนี่เอ้า
จิ้มจุ่มแจ่วส้ม
กินจุ่มแจ่วสม นี่
ลวกแจ่วส้มในบ้านอื่นยังไงภาษาเรา
ภาษาไทยเด้
ฮะ
ภาษาไทยเด้
ไปจิ้มจุ่มจ้ะ
จิ้มจุ่ม
นะ
ภาษาอะไรฮะ
เริ่ม สิฝากกูลงได้.